สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบล่างสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสน แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณสองแล้วก็หลักหน่วยคูณห้านะคะ สามนะคะ หลักแสน บวกศูนย์นะคะ หลักร้อย บวกสี่คูณสองนะคะ ได้แปด บวกหนึ่งคูณห้า ได้ห้านะคะ บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ สามบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะคะ บวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกสองนะคะ ได้หก หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ สี่ หก เข้าที่สี่หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ สี่หลักแสน บวกห้าหลักร้อยนะคะ บวกหกคูณสอง ได้สิบสอง บวกสองคูณห้านะคะ ได้สิบใช้ศูนย์ บวกตามด้วยแปดนะคะ คงที่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ บวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะคะ เป็นสิบเก้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเก้า เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ดใช้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะ สอง แปด งวดถัดมานะคะ ศูนย์หลักแสน บวก สองหลักร้อยนะคะ บวกหกคูณสองได้สิบสองบวก เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้านะคะใช้ห้า บวกแปดคงที่นะคะ ศูนย์บวกสองบวกสองเป็นสี่นะคะบวกห้าเป็นเก้า บวกแปดนะคะเป็นสิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้ศูนย์เลขที่ออกนะคะ เก้าสี่ เข้าที่เก้านะคะหลักสิบ ต่อมานะคะหนึ่ง หลักแสนบวกสองหลักร้อยบวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกสี่คูณห้าได้ยี่สิบใช้ศูนย์บวก ตามด้วยแปดคงที่นะคะ หนึ่งบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์แล้วก็บวกแปดนะคะได้สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองได้ สาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกนะคะสาม เจ็ด เข้าที่สามนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะหก หลักแสน บวกเก้าหลักร้อยบวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวก แปดคูณห้าได้สี่สิบใช้ศูนย์บวก แปดคงที่นะคะ หกบวกเก้าเป็นสิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดนะคะเป็นยี่สิบสามเลขเด่นตัวแรกคือสาม สามบวกสอง ได้ห้า ห้าบวกหนึ่ง ได้หกนะคะเลขที่ออก ห้าเก้านะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะเจ็ดหลักแสน บวกแปด หลักร้อย บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าใช้ห้าบวก แปดคงที่นะคะ เจ็ด บวกแปดนะคะเป็นสิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดนะคะเลขเด่น ตัวแรกนะคะคือแปด แปดบวกสองได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่งนะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์ ศูนย์ ต่อมานะคะ สี่ หลักแสน บวก ห้าหลักร้อยบวกเก้าคูณสองได้สิบแปดบวกเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าใช้ห้า บวก แปดคงที่นะคะ สี่บวกห้านะคะเป็นเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด บวกห้าเป็นยี่สิบสอง บวกแปดนะคะเป็นสามสิบเลขเด่นตัวแรกคือ ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสอง ได้สอง สองบวกหนึ่ง ได้สามนะคะเลขที่ออก สาม สอง เข้าที่สามนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ ห้า บวก สองหลักร้อยบวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกสามคูณห้าได้สิบห้า บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด บวกห้าเป็นสิบสอง บวกแปดนะคะเป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ เลขที่ออกนะคะสาม แปด เข้าที่สามหลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนะคะหนึ่ง หลักแสนนะคะบวก เก้าหลักร้อยบวกเก้าคูณสองได้สิบแปดบวกศูนย์คูณห้าได้ศูนย์บวก แปดคงที่นะคะ หนึ่งบวกเก้า เป็นสิบ บวกแปดนะคะเป็น สิบแปดบวกศูนย์เป็นสิบแปดบวกแปดเป็นสิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะ หกบวกสอง ได้แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะเดินหลักสิบล่างนะคะสูตรนี้ได้หกแปดเก้า สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่ เลขที่ออกนะคะสี่หก แถวแรกนะคะ เดินเพียงแค่งวดนี้งวดเดียว นอกนั้นนะคะ ก็เดินสองแถวนะคะ สองแถวหลังจนถึง งวดปัจจุบันนะคะ ยังไม่หลุดจากสองแถวหลังนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ